สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในแต่ละเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีดีและไม่ดีและควรจะต้องระวังคอยแก้ไขอะไรยังไงบ้างในเดือนกันยายนนี้ครับเราจะมาเริ่มจากวาสนาตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้กันก่อนนะครับคุณได้ไพ่พญาราชสีห์แสดงให้เห็นว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมีเป้าหมายใหม่ๆคุณกำลังหาโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีการวางแผนหรือมีการเดินทางไปในถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศต่างจังหวัดก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับในช่วงจังหวะเดือนเดียวกันนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภยังกล้าที่จะเสี่ยงลงทุนยังคิดโครงการใหม่ๆยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหลายๆเรื่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นอย่าประมาทไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าความเสี่ยงของคุณนั้นมาพร้อมกับความที่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนั่นเองแต่ตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจสามารถที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่คิดมองไปข้างหน้าในช่วงจังหวะเวลานี้และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีรวมทั้งใครที่รับราชการอยู่หรืออยู่หน่วยงานรัฐก็เป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสได้โยกย้ายในช่วงเดือนกันยายนนี้อย่างน้อยที่สุดก็อาจจะมีข่าวคราวที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการโยกย้ายการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางและความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับสำหรับในเรื่องของการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่เทพพระเสาร์และได้ไพ่กามเทพต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้เลยนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีเงินทองทรัพย์สินใช้ไม่ขาดมือจะมีเงินมาหมุนเวียนมีเงินเข้ามาจากสิ่งต่างๆมากมายจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะซื้อความสุขให้กับตัวคุณเองได้ให้ของขวัญของรางวัลกับตัวเองไปเที่ยวสนุกสนานตามใจตัวเองได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวรวมทั้งอาจจะซื้อของฟุ่มเฟือยให้เป็นรางวัลชีวิตให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนั้นยังจะมีโอกาสที่จะมีตัวแทนในหน้าที่จะมาขายทรัพย์สินให้กับคุณทำให้ช่องทางทางด้านการหาเงินหาทองต่างๆสำหรับคนที่ต้องการขายทรัพย์สินนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและยังมีโอกาสที่จะได้รับการชี้ช่องทางในเรื่องของการเงินใหม่ๆไม่ว่าจากผู้อ่อนอายุกว่าหรือผู้แก่อายุกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้านายบริวารหรือว่าผู้บังคับบัญชาจะเพิ่มช่องทางหรือให้ไอเดียกับคุณในการที่จะมีโอกาสที่จะได้ช่องทางทางการเงินใหม่ๆได้อย่างแน่นอนสำหรับในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนนั้นอาจจะมีสมาชิกเพิ่มเติมทำให้ครอบครัวนั้นได้ใกล้ชิดได้อบอุ่นกันพอสมควรรวมทั้งมีโอกาสที่จะส่งเสียลูกหลานบริวารไปศึกษาต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่รจนากับนางสังทองอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งหรือมีเรื่องความเห็นไม่ตรงกันแล้วกินแหนงแคงใจกันนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะหันหน้าเข้าหาการปรึกษาหารือกันและ ชั่งตวงวัดดูว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรคือสิ่งที่ควรอะไรคือสิ่งที่น่าจะลงความเห็นร่วมกันได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพื่อลดความขัดแย้งชาวลัคนาราศีพฤษภก็อาจจะต้องรับฟังบ้างหรืออาจจะต้องมีเหตุผลในการที่จะอธิบายสิ่งที่ตัวเองคิดเพื่อให้ญาติมิตรพี่น้องมีความเชื่อมั่นและเชื่อถือในสิ่งที่เราพูดออกไปอีกส่วนหนึ่งจะให้ระมัดระวังก็คือความไม่พอใจระหว่างตัวคุณกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนของคุณนั้นก็อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันนิดๆแต่เชื่อว่าปรับความเข้าใจกันได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีบางคนนั้นอาจจะสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลญาติพี่น้องทำให้ชีวิตนั้นเขาพลิกหน้ามือเป็นหลังมือมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของบุตรบริวารนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์เล็งเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นอาจจะมีบริวารที่อาจจะมีเงื่อนไขในการที่ต้องอยู่ร่วมกันบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องตกลงกันในบางสิ่งบางอย่างบางครั้งอาจจะต้องทำงานร่วมกันโดยมีข้อกำหนดค่าตอบแทนที่ชัดเจนเพราะเนื่องมาจากว่าบริวารของคุณนั้นอาจจะอยากได้ค่าตอบแทนที่เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญแต่เขาก็อาจจะสามารถที่จะมาต่อรองกับคุณได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณทำงานและอยู่กับบุตรหลานบริวารที่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนั้นก็ยังสามารถที่จะตั้งกฎเกณฑ์หรือสร้างเงื่อนไขต่างๆนานาซึ่งเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายก็จะทำให้คุณและบุตรหลานบริวารนั้นสามารถที่จะเกื้อกูลกันไปได้อยู่ดีนะครับสำหรับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรมแสดงให้เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวพอสมควรอาจจะมีสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจมีสิ่งที่คุณจะต้องเลือกในบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องตัดบางอย่างและทำบางอย่างหรืออาจจะต้องเลือกบางอย่างและไม่เลือกบางอย่างยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตคุณของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้ที่คุณนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดไต่ตองให้ดีกว่าที่จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ซึ่งบางครั้งคุณก็อย่าเฉยเมยจนเกินไปหรือเนิ่นนานจนเกินไปโอกาสดีๆอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆซึ่งคุณนั้นอาจจะต้องคิดให้รอบคอบและตัดสินใจให้รวดเร็วบ้างอยู่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็อาจจะยังมีความลังเลไม่แน่ใจก็ขอให้คุณนั้นพยายามที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดในเรื่องต่างๆให้เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์และตัดสินใจได้เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภได้ไพ่เทพพระอังคารแสดงให้เห็นว่าสำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสที่ช่วงนี้อาจจะยังไปเรื่อยๆอาจจะยังทำงานอยู่อาจจะอยากท่องเที่ยวอยู่หรือหาประสบการณ์อยู่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันในทำนองกลับกันชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนนั้นอาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาสักนิดนึงอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่พอสมควรก็พยายามใช้เวลาในการศึกษาดูใจก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยกันอยู่พอสมควรนะครับอาจจะ มีการพูดจามีปากมีเสียงกันบ้างหรืออาจจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยอมกันบ้างก็อยากให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นพูดคุยกันด้วยภาษาที่ดีๆอย่าพยายามใช้อารมณ์ในการคุยกันเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นไม่มีความสุขเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันในทำนองเดียวกันชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้บางคนที่มีความรักและครอบครัวดีอยู่แล้วอาจจะต้องมีการเดินทางไกลห่างจากกันอาจจะเป็นความมุ่งมั่นในการทำงานที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะทำให้คุณและครอบครัวและคนรักของคุณนั้นเหินห่างกันไปพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากรู้แบบนี้ก็ควรจะเจียดเวลาหรือแบ่งเวลา balance ให้กับการงานและความรักก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะมีความรักได้ดีอย่างเดิมและทำให้ความรักนั้นเป็นกำลังใจในการมุ่งมั่นในการทำงานซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่พระศิวะบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นแม้ภายนอกนั้นอาจจะดูเป็นคนที่สบายๆไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นักสามารถดูแลตัวเองได้แต่ตัวคุณนั้นต้องยอมรับว่าคุณอาจจะมีความเครียดอยู่ในใจหรืออารมณ์ของคุณนั้นในช่วงนี้อาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหรือค่อนข้างที่จะเจออะไรแล้วสามารถที่จะมีอารมณ์โต้ตอบได้ทันทีทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความเครียดมีความเหนื่อยล้าในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้คุณนั้นระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของสุขภาพเอาไว้นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องความสุขความสมหวังของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นคุณได้ไพ่พระทักษะแสดงให้เห็นว่าในช่วงนี้จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะสบายๆได้แต่คุณนั้นไม่ควรจะไว้วางใจใครมากเกินไปหรือคุณนั้นอย่าไปใจดีกับใครมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกู้ยืมไปค้ำประกันให้ใครหรือค่อนข้างที่จะให้ความช่วยเหลือโดยไม่ประมาณตนเองคุณนั้นจะเป็นผู้เสียหายหรือเป็นผู้เดือดร้อนจากสิ่งที่คุณเลือกทำเองก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องดูแลในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินอย่าไว้วางใจใครมากเกินไปเพราะว่าเขาอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณในเรื่องต่างๆนานาและอาจจะทำให้คุณนั้นจะต้องรับผิดชอบจากตัวคุณเองแทนที่จะไปรับผิดชอบจากคนที่ทำซึ่งคุณนั้นอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนในทำนองนี้ได้เช่นเดียวกันดังนั้นในเรื่องของความสุขความสมหวังในช่วงนี้คุณพยายามที่จะทำตัวให้สบายๆอยู่ในกรอบพยายามดูแลอะไรให้ละเอียดอย่าไว้ใจใครมากเกินไปเชื่อได้ว่าชีวิตที่สุขสบายของคุณนั้นก็จะมีความสุขได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงและเกียรติยศการทำงานต่างๆนานาในช่วงนี้ต้องบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภแม้นคุณจะเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินหรือมีโครงการใหม่ๆที่ดีแต่ในช่วงจังหวะเวลาเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกันคุณได้ไพ่พญายมราชและได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบหมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่คุณคิดที่คุณฝันนั้นมีโอกาสที่จะจบลงได้และคุณอาจจะไปได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งก็ต้องยอมรับว่าหากใครก็แล้วแต่ที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภได้ทำการงานใหม่ๆได้ทำกิจการใหม่ๆอย่างที่ตัวเองนั้นคาดหวังหรือเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นฝันเอาไว้ อยากจะบอกว่าคุณจะมีอุปสรรคมากมายอยู่พอสมควร คุณจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะ ขอให้คุณนั้นมีสติตั้งมั่นให้ดีในการแก้ไขปัญหาและในการวิเคราะห์เรื่องราวที่จะแก้ไขปัญหา พยายามคิดถึงเหตุคิดถึงผลให้ดีในเรื่องต่างๆ นานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของระบบอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของงานบริการหรือสินค้าต่างๆ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นปวดหัวสารพัดอยู่พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่ค่อนข้างที่ความมุ่งมั่นอยู่พอสมควร เพียงแค่ว่าคุณอย่าใจร้อนกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปเพราะจะทำให้เสียการใหญ่ได้ แต่ถ้าหากคุณนั้นมีความมุ่งมั่นรอบคอบแล้ว เชื่อได้ว่าปัญหาอุปสรรคของคุณนั้น ก็จะบ่งบอกถึงลาภยศชื่อเสียงและการงานของคุณได้ในอนาคตนั่นเอง อะไรที่ไม่ดีก็อาจจะตัดจบไปและเริ่มอะไรใหม่ๆ และความมุมานะความมุ่งมั่นของคุณนั้น ก็จะส่งผลทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียว ดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ คุณได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น แม้ว่าจะมีโครงการดีๆ มีคนคอยช่วยเหลือต่างๆ นานา แต่ตัวคุณนั้นก็จะต้องลงมือทำเองอย่างหนัก และบางครั้งอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า อยากจะพักผ่อนอยากจะเกษียณ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้หลาย ๆ คนหากใครรับราชการอยู่ก็มีโอกาสที่จะเกษียณไปในสิ่งที่คุณวาดฝันมานานว่าอยากจะพักผ่อนเสียที ก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะตัดสินใจที่จะทำอะไรกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำอะไรใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนเกษียณอายุอย่างมีความสุขสบายๆกับชีวิต ก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนของชาวลัคนาราศีพฤษภที่จะเลือกได้ แต่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีพฤษภว่ายังไงก็แล้วแต่ในเดือนนี้การเงินของคุณก็ยังดี รวมทั้งคุณมีโครงการใหม่ๆ คุณมีสิ่งใหม่ๆที่คุณริเริ่มที่จะทำแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะต้องมีปัญหาอะไรจุกจิกอยู่บ้างทำให้คุณนั้นเหนื่อยและปวดหัวเลยทีเดียว อีกทั้งถ้าหากสิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้ไม่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีโอกาสที่จะคิดเปลี่ยน แต่ก็ไม่กล้า แต่ขออยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเปลี่ยน ยังจะดีกว่าที่คุณจะอยู่เดิมๆที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณ หรือมีปัญหาที่ไม่สิ้นสุดได้ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภดังนั้น หากอยากจะลุกขึ้นมา อยากจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เหนื่อยล้า ก็ควรจะให้กำลังใจกับตัวเองให้มากๆ เชื่อได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่รับผิดชอบและแบกรับภาระอะไรได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว คุณจะสามารถฝ่าฟันทุกอย่างได้ เพียงแค่ว่ารอบคอบขยันอดทน ชาวลัคนาราศีพฤษภจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินเป็นอย่างดีนั่นเองครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนนี้ครับ